ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรา ทรงเป็นมากกว่ากษัตริย์ที่ปกครองประเทศ ทรงเป็นเหมือนพ่อของแผ่นดิน เป็นแบบอย่างของความเมตตา ความเสียสละ และมีคนจำนวนไม่น้อยที่เชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระโพธิสัตว์ที่มาจุติจริงๆ วันนี้เราจะพาทุกคนไปฟังข้อมูลจากหลายฝ่าย และลองคิดไปพร้อมกันค่ะ ในพุทธศาสนา พระโพธิสัตว์ คือผู้ตั้งจิตอธิษฐานบำเพ็ญบารมี เพื่อการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต เป็นผู้เสียสละสูงสุดเพื่อความพ้นทุกข์ของสรรพสัตว์ทั้งปวง เจ้าคุณนรรัตน์ ท่านเคยพูดว่า ในหลวงพระองค์นี้ท่านเป็นพระโพธิสัตว์นะ ถึงกับเตือนญาติโยมว่า อย่าเอาธนบัตรที่มีรูปในหลวงไปเก็บไว้ที่ต่ำ เพราะพระองค์มีสถานะที่สูงส่งมาก หลวงปู่สิมพุทธาจาโร ก็กล่าวถึงในหลวงว่า ท่านเคยเป็นช้างป่าเลไล ที่เคยดูแลพระพุทธเจ้าในอดีต และจะได้เกิดใหม่เป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่า สุมงคล ตามคัมภีร์โบราณค่ะ หลวงพ่อพุทธานิโย ก็ยืนยันอีกเสียงหนึ่งว่า ในหลวงจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต เพราะทรงปรารถนาพุทธภูมิ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ บันทึกไว้ในหนังสือธรรมวิโมกข์ว่า ในอดีตชาติ ในหลวงเคยเกิดเป็นพระเจ้าเดือนเด่นฟ้า และพระเจ้าเดือนแจ่มฟ้า ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ที่ตั้งใจบำเพ็ญบารมี เพื่อเป็นพระพุทธเจ้าค่ะ ผู้นำในโลกนี้หลายคนถูกยกย่องจากความสำเร็จด้านเศรษฐกิจหรือการทหาร แต่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราได้รับการยกย่องจากหัวใจของคนไทย เพราะ ข้อที่ 1 พระเมตตาอันไร้ขอบเขต พระองค์เสด็จเยี่ยมราษฎรทั่วทุกภูมิภาค แม้เส้นทางจะยากลำบากเพียงใด พระองค์ไม่เคยหยุดเสด็จ เพื่อพระสกนิกร เพราะพระองค์ทรงเชื่อว่า ความสุขของประชาชน คือความสุขของพระองค์เอง ข้อที่ 2 พระวิริยะบารมีและการเสียสละ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ไม่ใช่เพียงกษัตริย์ แต่ทรงเป็นผู้นำที่ยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อประชาชน ทรงยึดหลักบริจาคะ เสียสละประโยชน์ส่วนพระองค์เพื่อส่วนรวม จากการบูรณะวัด สร้างพระพุทธรูป ช่วยผู้ประสบภัย พัฒนาการศึกษา และอื่นๆ อีกมากมาย ตลอดถึงพระราชทานที่ดินกว่า 50,000 ไร่ให้เกษตรกรยากไร้ ทั้งหมดนี้ พระองค์ทรงทำโดยไม่เคยปริปากบ่น ทรงเหน็ดเหนื่อยเพื่อเรามากกว่า 70 ปี ข้อที่ 3 พระปัญญา พระองค์ทรงคิดค้นแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งสหประชาชาติก็ยกย่องว่าเป็นทางรอดของโลกที่ยั่งยืน จากคำพูดของพระอาจารย์หลายรูป และจากสิ่งที่พระองค์ทำให้เห็นจริงตลอดชีวิต เราจะเห็นว่า พระองค์ทรงมีหัวใจของพระโพธิสัตว์อย่างแท้จริง มีความเมตตา เสียสละ และตั้งใจทำเพื่อความสุขของคนไทยทุกคน แม้พระองค์จะไม่เคยประกาศตัว แต่การกระทำคือเครื่องยืนยันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พระองค์จะสถิตในใจของเราตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้